ความรู้สึกแรกคือตกใจตอนที่เห็นน้องจมน้ำครับ แต่พอช่วยเสร็จก็คือโล่งโล่งใจความเป็นเด็กอะครับเขาไม่ได้ระมัดระวังตัวเองอะครับ เราเป็นผู้ปกครองมีความระมัดระวังกว่า เราสามารถดูแลเขาได้มากกว่า ก็ไปนั่งโยกเก้าอี้อะครับ แล้วเก้าอี้มันก็ขมำลงไป แต่ว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นผมเห็นพี่ที่ร้านวิ่งวิ่งไปก่อน ผมเห็นพี่ที่ร้านวิ่งไปก่อน ผมก็เลยชะโงกหน้าดู แล้วก็ยังไม่เห็นเด็กครับ ตอนแรกผมยังไม่เห็นเด็ก ผมก็เลยไม่ได้สนใจอะไรแล้ว แต่ทีนี้ก็ลองดูอีกรอบก็เห็นเด็กครับ เห็นหัวเด็กผมก็เลยวิ่งเลยครับ ตกไปไม่นานนะครับ แป๊บเดียวเพราะว่าพอผมเห็น ผมเห็นปุ๊บผมก็วิ่งเลยครับ แล้วก็เอาน้องขึ้นมา ตกไปไม่ถึง น่าจะไม่ถึงนาที น่าจะไม่กี่วิอะครับ
แล้วน้ำลึกไหมคะพี่ที่ร้านเราอะค่ะ
น้ำถ้าถ้าเป็นตรงกลางก็ลึกอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นขอบขอบก็จะเป็น slope ลงไปอะครับ
ทีนี้อย่างอันเนี้ยค่ะที่ร้านเรามีสระน้ำตรงนั้นอ่ะคือเคยมีเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมหรือว่าอันนี้เป็นครั้งแรกเลยคะ
อันนี้ครั้งแรกเลยครับผม ตั้งแต่ผมทำงานที่นี่มาผมเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็ตกตกใจครับ ตกใจสุดๆเลย ก็มีมีคุยกันครับ คุยกันว่า จะหา ทางป้องกัน แล้วก็หาทางบอกกล่าวลูกค้า ให้ระมัดระวังมากขึ้นอะไรครับ แล้วก็จะให้พนักงานช่วยกันสอดส่องดูแลมากมากกว่าเดิม คือหลังหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นคือแบบ เวลามีลูกค้าเดินขอบสระหรือว่าไปถ่ายรูปแถวๆริมสระนี่คือทุกคนพนักงานทุกคนจะจ้องเลยครับ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นเด็กๆครับ พนักงานจะวิ่งเข้าไปบอกเลยครับ ว่าไม่ไม่ให้เล่นใกล้สัตว์ครับ เด็กก็คือเด็กอะครับผม ใช่ครับผม เวลาไปไหนหรือว่า ไปเที่ยวไปพักผ่อนหรือว่าไปสถานที่อะไรก็อยากให้ผู้ปกครองสอดส่องดูแล ให้ ละเอียดหน่อยอะครับผมเพราะว่าความเป็นเด็กอะครับเขาไม่ได้ระมัดระวังตัวเองอะครับผม เราเป็นผู้ปกครองเรามีความระมัดระวังกว่าเราสามารถดูแลเขาได้มากกว่าอะไรเงี้ย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ